ตะเกียงเจ้าพายุถูกนำเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ในยุคนั้นสินค้าจากทางตะวันตก ได้มีอิทธิพลต่อประเทศเรามาก โดยห้างรัตนมาลาได้มีการนำเข้าสินค้ามาทางเรือ โดยจะมีใบสั่งซื้อพร้อมแคตตาล็อกว่าผู้ซื้ออยากได้สินค้าอะไรบ้าง สินค้าจะใช้เวลาในการรอเป็นเดือนๆ โดยผู้ซื้อจะต้องออกค่าขนส่งเองอ้างอิงจากหนังสือแคตตาล็อก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มีสินค้าหลากหลายมาก เช่นเสื้อผ้า หมวกเครื่องเล่นเสียงนาฬิกาลานและตะเกียงเจ้าพายุอีทด้าตรักวาง ก็มีจำหน่ายเช่นกัน โดยราคาที่มีลงไว้ในหนังสือแคตตาล็อก ตะเกียง AIDA สองหนึ่งสี่ มีราคาอยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ซึ่งในยุคนั้นทองคำมีราคาอยู่ที่ บาทละ สามสิบ ถือว่าตะเกียงมีราคาแพง จึงไม่แปลกใจเลยว่าตะเกียงในสมัยนั้น ต้องเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ จึงจะมีไว้ครอบครองได้หรือได้ใช้งาน ตะเกียง AIDA สองหนึ่งสี่ เป็นตะเกียงที่จำหน่ายในห้างรัตนมาลา และเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยในสมัยนั้นตะเกียง AIDA สองหนึ่งสี่ มีผลิตและทำขึ้นมาหลายรุ่น ดังนี้รุ่นแรก สองหนึ่งสี่ ก้นตะเกียงจะเป็นก้นเรียบ แต่จะเป็นปัญหาเรื่องก้นตุงรับแรงดันได้ไม่มาก เลยมีการผลิตรุ่นที่สองที่มีก้นตะเกียงเป็นเส้นแฉกแปดแฉกหรือเรียกกันว่าตูดจีบ สามารถรับแรงดันได้ดีกว่ารุ่นแรกแต่ก็ยังเป็นปัญหาเรื่องก้นตุงอยู่ เลยมีการปรับแก้มาถึงรุ่นที่สามที่มีก้นตะเกียงเป็นหลุมตรงกลาง ที่เป็นรุ่นที่มีความทนทานต่อแรงดันได้ดีเยี่ยม ตะเกียงเจ้าพายุ AIDA สองหนึ่งสี่ มีความสว่างอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ แรงเทียน ซึ่งในยุคนั้นถือว่าให้ความสว่างได้มาก ในช่วงการผลิตตะเกียงรุ่น AIDA สองหนึ่งสี่ จะผลิตช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองพอหลังจากจบสงครามโลกได้มีการผลิตตะเกียงเพื่อส่งออกให้กับประเทศต่างๆ เช่นไทย อินโดพม่า อินเดีย จีน มาเลเซีย โดยบางรุ่นจะตีรหัสแตกต่างกับบางประเทศอาทิสองหนึ่งสี่บนถังตีคำว่า AIDA แต่บางประเทศตีบนถังอีกแบบหนึ่ง ตะเกียง AIDA สองหนึ่งสี่ ใช้เชื้อเพลิงด้วยน้ำมันก๊าซสามารถบรรจุน้ำมันได้ประมาณ หนึ่ง ลิตรใช้งานได้ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อการจุดหนึ่งครั้ง AIDA สองหนึ่งสี่ เป็นตะเกียงที่มีลักษณะพิเศษ และมีรูปทรงที่สวยงามในปัจจุบันความนิยมก็ยังนิยมมากในหมู่นักสะสมของเก่าอย่างไรก็ตาม ยังมีตะเกียงที่หลงเหลืออยู่ตามบ้านคนเฒ่าคนแก่ที่ยังไม่เจออีกเยอะเลยทำให้เรารู้เลยว่าตะเกียงเจ้าพายุตรากวางหรือ AIDA สองหนึ่งสี่ มีความนิยม และแพร่หลายในยุคก่อน ขอให้ทุกท่านสนุกกับคลิปของเราตะเกียง อาจเหมือนกันแต่สตอรี่ของตะเกียงได้มาไม่เหมือนกัน ขอให้ทุกท่านสนุกกับตะเกียง และถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเราขอบคุณที่รับชมเราจนจบขอบคุณครับ